สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะ หนูมีสินค้าใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Masaru มาแนะนำเลยค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะพี่เป็นไขควงกระแทกไร้สายนะ รุ่น SCDI หนึ่งแปดห้า นะ เป็นไขควงที่มีขนาดเล็กแบบนี้น้ำหนักเบามาก แต่ว่าแรงบิดสูงมากเลยนะพี่แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเลย ความเร็วที่ สามพัน รอบต่อนาทีเลย มีความเร็วในการกระแทกนะคะ อยู่ที่ สี่พันสองร้อย ไอ พี เอ็ม เลย ตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์ brushless ด้วย นี่เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะ ไม่ก่อให้เกิดประกายไฟ พี่ๆสามารถกดแช่ในการทำงานได้เลย นี่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสว่างมาก พี่ๆสามารถทำงานในเวลากลางคืนได้เลยนะ แล้วก็สามารถทำงานในที่มีแสงน้อยๆได้เลย ไม่ไม่ต้องถือไฟฉายแบบว่าส่องอีกมือหนึ่งนะ พี่ใช้ตัวนี้ครบจบเลยตัวเดียว และตัวนี้นะพี่สามารถปรับความเร็วได้สามระดับตรงนี้เลย มาพร้อมกับปรับโหมดเจาะและขันนะพี่ในตัวเดียวเลย ตัวนี้นะคะพี่เขาใช้ได้ทั้งงานไม้งานเหล็กงานปูนได้เลย หรือว่าจะขันน็อตขันสกรูได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะ สามารถจิ้มลิงก์ในคลิปได้เลยค่ะพี่ค่ะ